มุ่งมั่น ร่วมจัดการศึกษาให้เด็กพิการมีความสุข ปลอดภัย และมีคุณภาพ ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล ที่มุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนให้เต็มตามศักยภาพ โดยส่งเสริมให้คนในองค์กรมีทัศนคติ วิธีคิด และการประพฤติปฏิบัติที่สะท้อนการมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดี ยึดมั่นคุณธรรมเป็นฐานในการดำเนินชีวิตและปฏิบัติงาน เพื่อให้องค์กรมีคุณค่าและประสิทธิภาพ ประสิทธิผลในการพัฒนานักเรียนผู้พิการ สอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า การศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต การดำเนินงานองค์กรคุณธรรมของโรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับคุณธรรม จริยธรรม ต่อยอดให้ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนในโรงเรียน ให้มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนบนพื้นฐานคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล คือ ความรับผิดชอบ มารยาทไทย ความพอเพียง ความสามัคคี และความมีวินัย โดยมีการดำเนินงานเพื่อให้องค์กรคุณธรรมของโรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ดังนี้ 1. โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล ได้มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน จะขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม โดยยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา และคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู โดยมีผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาในองค์กร ลงชื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์กรคุณธรรม พร้อมประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน จำนวน 109 คน คิดเป็นร้อยละ 100 2. โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล ได้มีการประชุมเพื่อกำหนดเป้าหมายที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ โดยได้จัดทำเป็นโครงการหรือกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย และคุณธรรม 5 ประการ เช่น โครงการวันสำคัญ โครงการวิถีชีวิตเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน สู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการธนาคารขยะ โครงการเปิดโลกวิชาการสืบสานภูมิปัญญา บูรณาการทักษะอาชีพ โครงการส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาไทย กิจกรรมอิ่มบุญอุ่นใจ กิจกรรมการปลูกข้าววันแม่เกี่ยววันพ่อ เป็นต้น 3. โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล ได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้ข้าราชการครู และบุคลากร รับผิดชอบการดำเนินงานขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันจัดทำแผนการดำเนินงานส่งเสริมคุณธรรมอย่างมีส่วนร่วม ที่สอดคล้องกับคุณธรรมเป้าหมายที่กำหนด ครอบคลุมประเด็นคุณธรรม พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู 4. โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล มีผลสำเร็จของการดำเนินงานตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงาน ตามโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่ครอบคลุมตามคุณธรรม 5 ประการ ได้แก่ พอเพียง คือ ความพอดี พอประมาณ ไม่เบียดเบียนตนเอง วินัย คือ ยึดมั่นและรับผิดชอบในหน้าที่ของตน สุจริต คือ ซื่อตรง ซื่อสัตย์สุจริต ยืนหยัดในความถูกต้อง เป็นธรรม จิตอาสา คือ การเป็นผู้ที่ใส่ใจต่อสังคมสาธารณะ และอาสาทำอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยมิได้หวังผลตอบแทน กตัญญู คือ สำนึกรู้คุณ และแสดงออกต่อผู้อื่นที่กระทำดีแก่ตน โดยสรุปผลสำเร็จเป็นค่าร้อยละ ให้เป็นไปตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้ 5. โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล มีคำสั่งแต่งตั้ง มอบหมายงานนิเทศ กำกับ ติดตาม ทั้ง 4 กลุ่มงาน คือ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารทั่วไป ทำหน้าที่ที่ติดตามสรุปผลการดำเนินงาน ตามแผนงานที่กำหนด เพื่อนำมาปรับปรุงหรือพัฒนา มีการทบทวนเพื่อถอดบทเรียน เพื่อให้การดำเนินงานเกิดผลสำเร็จเพิ่มมากขึ้น และเป็นไปตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้ 6. โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล มีการยกย่อง เชิดชูบุคลากร และหน่วยงานที่มีคุณธรรม หรือที่ทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ เช่น เกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นครูการศึกษาพิเศษดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ ข้าราชการ และพนักงานราชการ ผู้ที่ไม่มีวันลา รางวัลเยาวชนคนสร้างชาติ สาขาสถานศึกษา ที่ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต่อเด็ก เยาวชน และผู้พิการ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว เป็นต้น โดยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ 7. โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล มีบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม ทั้งสภาพแวดล้อมภายใน และสภาพแวดล้อมภายนอก เช่น ห้องเรียน หอนอนนักเรียนประจำ ห้องสำนักงาน แหล่งเรียนรู้บ้านของพ่อ สถานที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจต่างๆ รวมถึงบรรยากาศที่ร่มรื่น สะอาด และสวยงาม ส่งผลให้ครูและบุคลากรให้มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น 8. โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล ได้มีการรวบรวมองค์ความรู้ หรือผลสำเร็จของการดำเนินงาน โครงการ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมคุณธรรมขององค์กร ที่ครอบคลุมประเด็นคุณธรรม โดยมีการรายงานผลดำเนินงานไว้ครบทุกกิจกรรม ในรูปแบบของเล่มเอกสาร และมีการรวบรวมผลสำเร็จของการดำเนินงาน กิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน ที่ส่งเสริมคุณธรรมขององค์กร ทั้งภายใน และภายนอกสถานศึกษาที่เกิดขึ้น ตลอดปีการศึกษา 2565 มาจัดทำเป็นรูปเล่มวารสาร ชื่อว่า ปัญญาสวรรค์ พร้อมเสนอผู้บังคับบัญชารับทราบอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังได้มีการจัดทำสื่อในรูปแบบต่างๆ ที่หลากหลาย เพื่อให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้หลายทาง เช่น การทำคลิปวิดีโอ วารสาร PowerPoint การโฆษณาบน Facebook การจัดนิทรรศการเปิดโลกวิชาการ เป็นต้น 9. โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล มีการเผยแพร่เอกสารองค์ความรู้ หรือผลการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษา โดยมีคณะทำงาน ด้านงานประชาสัมพันธ์ด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มบริหารทั่วไป เป็นผู้ดำเนินงานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และบุคคลทั่วไป ให้เข้าถึงข้อมูลได้อย่างหลากหลายช่องทาง เช่น Facebook YouTube เว็บไซต์โรงเรียน หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก ไลน์ การประชุมออนไลน์ วารสาร รูปเล่มเอกสาร เป็นต้น และมีความพร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับองค์กรอื่น ๆ ได้ องค์กรเป็นแหล่งสร้างคนที่ดี เพื่อสังคมที่ดี ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติ และการประพฤติของคนในองค์กร ที่สะท้อนการมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดี เหมาะสมกับคนไทย และองค์กรมีภาพลักษณ์ที่ดี มีคุณค่าจากการเป็นองค์กรคุณธรรม ดังนั้น การสร้างองค์กรจึงมีผลต่อการสร้างคุณธรรม องค์กรคุณธรรมก็มีผลต่อการสร้างพฤติกรรมของคนในองค์กรด้วยเช่นกัน